แย่งเมืองหนาเมืองตายเจ้าของด้วยงามวะ
โอ้คือสวยแต่อุ้ยพี่เจ้าคือสวยแต่เจ้าท่าเข้มหยัง
คือเบาดีแท้เบาดีให้เนาะ
สวยเป็นตะลำสั้นแต่ลูกพี่
เอ้า ก็อัน
ป๊าด น้องได้กล้วยมาน้องบ่มมาให้ย่างดีเด้อ
เป็นคนยองว่างามค่ะมันงามงาม
ผู้งามคักเนาะอุ้ยหน้าใสตึงลิงเลยใส่หยังอะคือเด้งดีแท้
พ่นพ่น ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยเอาไปพ่นมาจากไหนให้เหนียว
ใส่ปุ๋ย เอา มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำเอากล้วยมาให้กิน
โอ้โอ้ขอบคุณหลายๆขอบอุ้ยมึงนะค่ะ
กล้วยกินได้พี่พี่กินบ้างกันนะกินได้
กินได้ปะ กินมึงก่อนเนาะกินมึงก่อน
น้องโบมสุกแล้วอายาละโบมสุกอย่างดีแล้วกินเนี่ยพี่กินเนี่ย กินเนี่ย
กล้วยคือหวานเหรอ
คือผิวพรรณคือคักแต่เนาะคือเป็นตะคือ
งามบ่
คือเป็นตะมีแท้ พี่ น้องมีเรื่องสิรบกวนที่เดียวนี่ซอยน้องเนี่ยอืม เอาซอยอีกจักเทียแน่ รอบนี้ ลงทุนไปขายของ
กล้วย กล้วยกล้วยกล้วยเคี่ยนปฏิแม่อันนั้นอีกกี่บาทนี่
เอา น้องเอาไปบ่โดนดอกน้องขายได้น้องสิเอาขึ้นมาให้พี่ เฮ็ดเอาไปลงทุนให้น้องแน่จักเม็ดจักหน่อยแน่
คือบ่มี แม่นบ้าง
แม่นขึ้นให้ไว้ไว้ดิพี่
พี่
บ่หลายมือดอกมืออื่นก็ขึ้นให้มือวันเสาร์นี่ขายได้ จบเจือเลยล่ะพี่เอ้ยน้องขายได้น้องเอามาคืนน้องเอามาคืน น้องเอามาคืน
คนใจอ่อนจังซี่พี่น้อง
อันเก่าก็ไว้ให้ละ
ก็ก็บ่ใส่
บ่
ใส่บ่ใส่พร้อมกันติน้อง
สิใส่พร้อมกันมืออื่นนี่ล่ะขายได้จังซี่นะ
เออเออเอาขันใส่พร้อมกันเนาะโอ้ยให้น้องไปลงทุนลงห้อนกัน
เอามาพี่มา
เอาเท่าใดก็
พอได้ก็เอามาหลายเติบมาละพี่พอได้ลงทุนแน่ พี่จะหาพันก็ได้ไม่ได้เนี่ย
เอาเอา
ถูกขอบคุณคุณพี่หลายๆเด้อน้องสิฟ้าวเอามาขึ้นมืออื่นมืออื่นมืออื่นบ่โดนจ้า
เมื่อใดนี่ มื้ออื่นติ จ้าจ้าจ้าเอาเอาไป
เอากะสันน้องเฝ้าเมียซื้อของเด้อ
ลำลำเลยเลย เอาคือเปล่าเถอะ
เฝ้าตัวสิเฝ้าเมียเฝ้าเมีย
เออเออเออ
โอ้ยขอบคุณพี่ไม่หายำไหนก็บ่ผิดหวัง
เนาะ เด้อ มื้ออื่นนะน้องเด้อ
เทิงอันเก่าใส่พร้อมใส่พร้อม
พี่ใส่ทั้งเก่าทั้งใหม่ติ
จ้าจ้าจ้า สาธุพี่ให้เรื่อยๆปังๆเด้อ ขึ้นละสิอยากได้ขึ้นผมใจมันบ่ได้ดอก
จ้าลูกพี่ อันแม่บุญยืมเงินพี่ไปว่าสิขึ้นมันเสา
ผมไป
ขึ้นไป
มันหลายเสาเลยดิเดี๋ยวนี้
เอา ฟ้าแต่ต้นสั่น
แม่พี่ไปถามเรื่องนี้
ฮะโอ้ยบ่แล้วเรื่องช่วงนี้ต้องสิไปเอาเองโลดไป ไปโลดไปเองผู้เดียวโลดน้องเห็นต้องสิไปน้ำดอก
พี่ไปถ้าพี่ไปไม่เปลี่ยน
บ่บ่สิกินขนม
เจ้
ไปไป
เอาพี่พี่ไปกันเด้อค่ะน่ะ ไปถามกันน้องเงินคำเนาะสี่พันห้าพันกับแม่นเงินดิแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นไป
ไปไปถามมันกันเด้อโอ้ยเนาะเงินคำนี่มาเฮ็ดให้เจ้าของยากแท้เนาะ แม่บุญอยู่เฮียนบ่นี่โอ้ยากแต่มองนี่แม่ เป็นจังไดเด้อนี่ ฮะ
ผู้ใดเอิ้น
โอ้ยพี่คำตาเนาะคือว่าสิ
เอา
เอา นี่ จักเสาแล้วนี่
แม่นอีหยังอีกแม่นอีหยังอีก แม่นอีหยังอีกแม่นอีหยังอีก
เงินเงินเงินยืมไปเงินยืมไป
ยืมตาเหิงยืมตาเหิง
นั่นยืมมือเอากล้วยไปให้ไหม
เอากล้วยไปให้ก็คือเอาคืน ยืมตาเหิงให้ก็สิให้เจ้าก็สิจึงมาถามไหมถามมาคักเนาะ
นั่น ย่ามเอาบ่คือย่าม
ก็สิให้ตัวเว้ย
ย่ามเอาบ่คือย่ามมาถาม บ้าดโทษโทษย่ามมาถามแม่มาคือเป็นไห้แท้เหรอ
เงินซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ก็มาถามถามไม่ถามมาบ่ทันได้ฮอดสองมืออยู่ ให้ก็สิให้ตัวหยังคือว่าลำลีลำไรคักแท้เว้ย